สวัสดีครับ นี่เป็นพันไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ แนะนำให้ปลูกครับ เป็น คล้ายๆกับบัวบานะครับแต่ไม่ใช่บัวบา เป็นพันไม้น้ำประเภทบัวเหมือนกันครับ อันนี้ ผม นำมาจากประเทศศรีลังกานะครับ เป็นไม้ท้องถิ่นของอินเดียและศรีลังกาครับ พบในพื้นที่ ราบลุ่มนะครับตามแหล่งน้ำต่างๆนะครับ ก็เป็นพันไม้ดั้งเดิมของ แถบนั้นครับ ผมก็เคยเห็นในในบ้านเราเหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้ ชนิดเดียวกันหรือเปล่านะครับ เอ่อ มันมีชนิดที่ใกล้เคียงกันครับ อยู่แถวแอฟริกา แต่ว่าพันไม้ที่เจอในบ้านเรานี้อาจจะเป็นพันไม้ถิ่นเดิมในบ้านเราก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ดอกของมัน ดอกเล็กๆนะครับ ดอก ขนาดแค่ ปลายนิ้วชี้นะครับนี่นะ ดอกเล็กๆครับ มีทั้งหมดห้ากลีบนะครับ สีขาว เกสรตัวผู้ตัวเมียจะสีเหลือง อมเขียวนะครับอยู่ข้างใน สีเหลืองก็เป็นตัวผู้นะครับนะฮะนี่ครับ ใบก็จะเป็นใบรูปหัวใจนะครับ นี่ครับ เรา อันนี้จะชัดหน่อยนะครับ เราสามารถจะ นำใบของมันเนี่ยนะครับ เอาไป แพร่พันธุ์ได้นะครับ จริงๆแล้วก็มีเมล็ดด้วยครับ ดอกที่ติดแล้วก็จะติดเมล็ดนะฮะนะฮะมีหลาย ออกดอกเก่งมากด้วยครับนี่ฮะ มีดอกได้ทั้งปีนะครับ ชอบน้ำสะอาด ไม่เคยดมเหมือนกันนะครับว่ามีกลิ่นหอมนะน่าจะมี มีบ้างนะครับไม่เคยดมดูนะฮะ ปลูกง่ายๆเลยครับเนี่ยฮะ เอาใส่กระถางไว้ เติมน้ำให้เขา บ่อยๆนะครับ จะให้น้ำแห้งนะครับ ก็จะมีดอกให้เราชมได้บ่อยๆครับ นี่ก็เป็น ไม้น้ำอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ ถ้ามีโอกาสแล้วก็อยากจะให้ ปลูกไว้นะครับไม่ได้ต้องการพื้นที่เท่าไหร่ครับแต่ต้องการแสง ถ้ามีแดดจะดีมากฮะต้องการแสงแดด ครับลองเทียบดูขนาด ตัวมดนะฮะ ครับอันนี้ก็ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามีชื่อภาษาไทยหรือเปล่าครับแต่ว่า พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่มาจาก ศรีลังกาครับ